สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วกับ คันนี้ 48 ปี 2012 คันนี้ยกมาสไลด์มา ทำอะไรบ้าง ใครอยากรู้ไปดูกัน อันนี้น้ำมัน primary เป็นนมข้นเลยนะครับ มาแล้ว สาเหตุที่มันจะเข้าได้ เนื่องจาก มันไม่มีอะไรซึม น่าจะมาจากท่อนี้ ท่อรูระบายน้ำมัน primary ซึ่งอยู่ตรงห้องเกียร์ น้ำอาจจะเข้ารูนี้แล้วลงเข้าไปในห้องเกียร์ได้ เดี๋ยวผมจะทำการต่อสายยาวเพิ่ม ตัวนี้ให้ ลากออกมาซึ่งคันนี้ปี 2012 เดิมท่อสายน้ำมันมันจะอยู่ตรงใต้เครื่องเลยตรงกลางเฟรมใต้เครื่องผมจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เหมือนรถปีใหม่แล้วเดี๋ยวจะมาแอบไว้ เหมือนปีใหม่เลยโอเค นะครับ ชานมชาเขียวสักแก้วไหมเอ่ย น้ำเข้า นี่เปิดฝามาไม่ได้ยังไม่ได้เช็ดอะไรเลยดูมีน้ำมันก็เลย ทำให้ น้ำมัน primary เป็นชานมเป็นวิปปิ้งครีม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาทำการ ใส่น้ำยาล้าง หนึ่งรอบก่อนที่จะใส่น้ำมัน primary จริง ล้างเพื่อให้มันคราบเก่าคราบน้ำอะไรเก่าๆออก โอเคครับ อันนี้ หลังจากเรา ล้างน้ำมัน primary มาแล้ว3รอบนี่รอบสุดท้ายมาดูก่อน อันนี้ล้างรอบสุดท้ายผมล้างใส่ถุงดำ อยากรู้ว่ามันใสไหมล้างจนใสไหม นี่ล้างให้ใสปิ๊ง ไม่เป็นนมข้นเหมือนทีแรกแล้วน้ำเข้า นี่ใสใส ใสปิ๊ง ล้าง3รอบ ไหมสาเหตุ นี่สาเหตุที่มัน น่าจะเข้าน่าจะมาจากท่อตัวนี้ นี่ท่อตัวนี้คือท่ออะไรท่อตัวนี้คือท่อ ระบายไอน้ำมันเกียร์ มันจะฝังอยู่นู่นตรงกลางตรงฝั่งห้องเกียร์ก็คือเวลาที่เราล้างรถมันอาจจะเข้าท่อนี้ได้ เนี่ยเข้าตอนนี้มันก็จะลงไปอยู่ในห้องเกียร์แล้วมันก็จะไปผสมกับน้ำมัน primary แล้วมันก็จะเป็นนมข้นหวานเหมือนตอนที่ดูตอนต้นคลิปแต่เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูว่า ถ่ายทีแรกล้างครั้งแรกล้างครั้งที่2ครั้งที่3เป็นยังไงโอเคครับ ไปดูรูปกัน คันนี้หลังจากเราไล่ระบบไฟให้ใหม่เรียบร้อย แล้วเราคราวนี้ เราจะมาเช็ค ไฟจากมัดข้าวต้มเช็คระบบไฟชาร์จรถกัน เช็คไฟจากมัดข้าวต้ม อันนี้เราต่อเรียบร้อยแล้ว เราเอาปลั๊กเก่าของพวกแผ่นชาร์จเสียเนี่ยมา จะได้ไม่ต้องมาจิ้มมาก ปึ๊บ เราเปิด test มาไอ้นี่ตัวใหม่เลย เราใช้ AC เราใช้ AC เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่สวิตช์สตาร์ทอันใหม่ ตอนนี้ไฟมาเดินเบา26ไม่ประมาณ20กว่าโวลต์ แต่พอเราเบิ้ลรอบสูงมันก็จะไปเป็นร้อยเป็น70 80โอเคอันนี้มัดไฟจากมัดข้าวต้มมาเป็น100 โวลต์ไฟมาชัดเจน ตัววัดอุณหตัววัดแรงดัน น้ำมัน แรงดันน้ำมันดีแล้วเดี๋ยวคราวนี้ เรามาเช็ค ไฟแผ่นชาร์จกันไป เดี๋ยวคราวนี้เรามาเช็คไฟแผ่นชาร์จว่ามันชาร์จ หรือไม่ชาร์จ คราวนี้เราก็จะปรับมาที่ DC ตอนนี้ไฟแบต 12.68 แล้วเดี๋ยวเรามาเบิ้ลรอบสูงดูว่ามันชาร์จจะชาร์จเกินไหมตอนนี้ชาร์จปกติแล้ว อันนี้รอบต่ำ รอบสูงชาร์จไม่ทะลุ15โอเคคันนี้ ระบบไฟไล่ให้ใหม่แล้ว มัดข้าวต้ม ใช้งานได้ 100% แผ่นชาร์จไม่เสีย ทุกอย่างเรียบร้อยจบเดี๋ยวไปเก็บงาน รอส่งมอบเจ้าของกันโอเคครับ นี่ดูจูน แอบจูนให้เขาแอบจูนรอบเดินเบา แอบลองจูนรอบเดินเบาเล่นดู นี่เดินเบาเพาะๆเลย โอเคเรียบร้อยกลับบ้านได้ คันนี้48ปี 2012 วันนี้วันพฤหัสที่ 18 มีนา 2563 คันนี้ ยกมาสไลด์มา อาการเบื้องต้นสตาร์ทไม่ได้ ไฟช็อต สตาร์ทไม่ได้ ท่อน้ำมันแตก ไส้กรองทะลุ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนักหนาเราก็เลยมาไล่ ระบบ เช็คไฟให้หมดเรียบร้อย ก็สวิตช์สตาร์ทเสีย สวิตช์สตาร์ทมันเสียก็เลยใส่ สวิตช์สตาร์ทให้ใหม่เพราะว่าเปลี่ยนทั้งประกับมันไม่คุ้ม ประกับมันแพงอยู่ก็เลย modify ให้ใส่ สวิตช์สตาร์ทให้ ตัวนี้ ระบบไฟ เซ็ตให้ใหม่หมดทั้งคัน ผ้าเบรก หน้าหลังใหม่ ผ้าเบรกใหม่หน้าหลัง เป็นคาร์บอน เป็นเซรามิกคาร์บอน เกรด racing ทนความร้อนสูงนุ่มหนึบ ไล่ระบบล้างน้ำมันเบรกไล่ระบบให้ใหม่หมดเรียบร้อยเหมือนกัน ไส้กรอง
ครับวันนี้แตงโมของเรา3ใบ50 2ใบ50ครับ
ไส้กรองเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย ท่อน้ำมันเปลี่ยนให้ใหม่ แถมใส่ตัววัดแรงดันน้ำมันเครื่อง ให้เรียบร้อยตัววัดแรงดันน้ำมันเครื่อง เอาไว้ดูเวลาน้ำมันที่มันจะวิ่งขึ้นหัว ว่าน้ำมันวิ่งขึ้นหัวดีไม่ดี แรงดันดูได้ตรงนี้เลย real time ไม่ต้องรอไฟโชว์ ส่วน ท่อน้ำมันท่อถ่ายน้ำมันเครื่องปกติปี 2012 มันจะมุดอยู่ใต้เครื่องแล้วก็ลงอยู่ตรงกลางใต้เครื่อง ทีนี้ผมเลยเปลี่ยนสายต่อให้ใหม่ ดึกลากมาอยู่ข้างนอกเลย ถ่ายน้ำมันเครื่องง่ายๆเหมือนรถปีใหม่เลย แล้วก็ท่อ ไอระบายน้ำมันเครื่องระบายน้ำมันเกียร์ ก็ต่อให้ใหม่กันน้ำเข้า แล้วก็หลบลงไปข้างล่าง ทั้งหมด สายไฟเก็บให้ใหม่หมด เดินระบบให้ใหม่หมด น้ำมันเบรกไล่ใหม่หมดเรียบร้อยตอนนี้ขี่ได้สตาร์ทได้ปกติ กลับบ้านได้ แล้วเดี๋ยวเราไปลอง test กันอีกทีหนึ่ง
วันนี้แตงโมของเรา3ใบ50 2ใบ50ครับ